สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะคะ ช่องพลอยใสเองนะคะ วันนี้ก็เปิดช่องใหม่กันไปเลยนะคะ วันนี้สำหรับช่องนี้นะคะ เปิดมาเพื่อเก๋งถูกโดยเฉพาะเลยนะคะ รวมรถเก๋งถูกจะอยู่ในช่องนี้หมดเลย ถ้าใครยังไม่กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ไว้ให้พลอยใสด้วยนะคะ ช่องนี้ก็เปิดมาเพื่อเก๋งถูกโดยเฉพาะเลยนะคะ ใครที่อยากได้รถเก๋งขนาดเล็กนะคะ ขนาดกลางราคาถูกก็ช่องนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะรวบรวมมาให้สำหรับวันนี้นะคะพลอยใสอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 เช่นเคยนะคะ เปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะคะ จันทร์ถึงอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นเลย ถ้าหากพ่อแม่พี่น้องท่านไหนอยากจะเข้ามาดูรถนะคะ สามารถเข้ามาได้เลยนะคะพลอยใสประจำอยู่ที่เพชรยนต์สาขา 1 เลย สำหรับวันนี้นะคะก็เลือกเป็น Toyota Altis 1.6 ตัว E นะคะ คันนี้เป็นรุ่นตัว E ติด CNG นะคะ คันนี้ขับได้ 2 แบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว CNG หรือว่าน้ำมันนะคะ ก็ถือว่าเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งเหมาะสำหรับคนที่อยากได้รถใช้งานนะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะ คันนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้ดี ตัวนี้นะคะเป็นปี 2013 เลขไมล์อยู่ที่ 195,000 โลนะคะ ต้องถือว่าเลขไมล์เนี่ยไม่เยอะเลยนะคะ ถ้าเทียบกับตัวปีรถแล้วราคา 259,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 4,000 5,000 นะคะ ประมาณนี้สำหรับคันนี้นะคะ ปี 13 นะคะ ผ่อนได้นานสูงสุด 84 งวด 7 ปีนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 5,000 บาท ประมาณ 4-5,000 นะคะ รายได้ 11,000 นะคะ ขึ้นไปก็สามารถเช่าซื้อได้แล้วนะคะ อายุงาน 4 เดือนผ่านโปรซื้อได้แล้ว รับทุกสาขาอาชีพนะคะ แล้วก็รับทั่วประเทศเลย เพราะว่าเรามีบริการเซ็นสัญญาให้ถึงหน้าบ้านนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ วิ่งไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้านโดยที่ไม่ต้องลงมาเซ็นเองเลยนะคะ ไม่ต้องเดินทางมาสำหรับใครที่อยู่ไกลนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวเลือกให้ เดี๋ยววันนี้นะคะพลอยใสจะมารีวิวนะคะ เจ้าตัวอันติสคันนี้ให้ดูเลยว่าออปชั่นเขาเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ บอกเลยว่าคันนี้สภาพสวยมากนะคะ แต่งมาเต็มมากๆเลย รถคันนี้นะคะเป็นโครงสร้างเดิมแท้บอดี้เดิมแน่นอนนะคะ ไม่เคยกลับสีตัดต่อดัดแปลงตัวรถนะคะ เลขไมล์นะคะ หลายๆคนชอบถามนะคะ ว่าเรากรอไมล์หรือเปล่าตอบตรงนี้เลยว่าไมล์แท้ 100% นะคะ สามารถนำไปตรวจสอบเช็คศูนย์ได้เลยนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหากพบเจอเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะ warranty หลังการขายเรามีให้นะคะ เดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้าเลยแล้วกันนะคะสำหรับตัวนี้นะคะสำหรับกระจังหน้านะคะ คันนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับหมายเลขทะเบียน 4 ขไข่กไก่ 1391 กรุงเทพมหานคร ก็จะได้เป็นป้ายทะเบียนนี้ไปเลย สำหรับไฟหน้านะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ คันนี้ตกแต่งมาสวยงามมากๆเลยนะคะ สภาพหลอดไฟมีซีดบ้างนิดหน่อยเดี๋ยวเราขัดให้ใหม่อีกรอบนึง คันนี้นะคะสปาแล้วแต่ว่ายังไม่เต็ม 100%นะคะ ติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ พร้อมกับสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ สวยงามมากๆ สเกิร์ตสีดำนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลย ที่สำคัญมาพร้อมกับล้อแม็กลงดำอีกด้วยนะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆคันนี้ใส่ตัวปั๊มเบรกมาให้ด้วยนะคะ ตัวฝาครอบเบรกนะคะ เป็นสีแดงสวยมากๆสำหรับตัวยาตัวนี้นะคะ ก็เป็นล้อแม็กขอบ 18 นะคะ ได้เป็นล้อแม็กขอบ 18 เลย สภาพยางใหม่กริบนะคะ ดอกยางแน่น ๆ ใช้งานได้อีกยาวๆ ด้านข้างตัวรถนะคะ เส้นตัดคมไม่มีรอยลักยิ้ม กระจกมองข้างนะคะ มีมาให้ด้วยนะคะมีมาให้แล้วนะคะ เป็นมีไฟเลี้ยวให้ในตัวกระจกเลย แล้วก็ติดคิ้วกันสาดมาให้ด้วยนะคะ รอบคันแบบนี้ พร้อมกับตัวกระจกรถที่เป็นกระจกเดิมๆไม่แตกไม่ร้าวมานะคะ ที่สำคัญคันนี้ติดฟิล์มมาให้ด้วยรอบคันนะคะ ไม่ต้องกลัวร้อนเลย มาดูด้านท้ายกันนะคะ นี่เลยด้านท้ายนะคะ ตกแต่งสปอยเลอร์หลังนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลังอีก 2 จุด ไฟท้ายนะคะ ทรงกลมแบบนี้นะคะ เป็นไฟหลอดไส้เส้นโครเมียมตัดยาวนะคะ มาจนถึงอีกฝั่งหนึ่งเลย สภาพนี่คือกริบมากๆนะคะคันนี้ใครได้ไปเนี่ยคุ้มค่าแน่นอน ใครที่เป็นสายซิ่งนะคะ สาย dark นะคะ คันนี้ตอบโจทย์เลย มาดูข้างในกัน ภายในคันนี้นะคะ จะคุมโทนด้วยสีเบจสีครีมทั้งหมดเลยนะคะ มาดูระบบตรงนี้กันนิดนึง ตรงนี้นะคะจะเป็นโหมดนะคะ ปรับกระจกข้างนะคะ ซ้ายขวาออโต้แล้วก็ตัวปรับเปลี่ยนนะคะ เลือกเป็นแก๊สกับน้ำมัน แล้วก็โหมด Security นะคะ มีให้ พวงมาลัยนะคะ ก็เป็นพวงมาลัย power ธรรมดาเลยนะคะ นี่ สำหรับตัวนี้นะคะ หน้าจอเรือนไมล์นะคะ แสดงผลได้ชัดเจนปกตินะคะ ไม่มีชำรุด ชุดเครื่องเสียงนะคะ รองรับวิทยุ FM AM นะคะ เสียบ USB ได้เสียบแผ่น CD ได้นะคะ แล้วก็ระบบแอร์ที่เป็นระบบแอร์อนาล็อกนั่นเอง ส่วนเกียร์นะคะ ก็จะเป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดฐานเกียร์แบบนี้เลยนะคะ เดิมๆแท้แน่นอน ตัวเบาะนะคะ ก็จะได้มาเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ ซึ่งสวยมากๆเลย ได้เบาะสีครีม สีเบจแบบนี้ สภาพใหม่กริบไม่ขาดไม่ช้ำเลยนะคะคันนี้ สวยมาก พื้นที่ด้านในนะคะ ก็ไม่ถือว่าแคบนะคะ ไม่ถือว่าแคบจนอึดอัดนะคะ ก็บอกเลยว่านั่งสบายนะคะ ต้องบอกเลยนั่งสบาย เขายังคงคอนเซปต์ความกว้างไว้อยู่นะคะ นี่สภาพเบาะด้านหลังไม่ขาดไม่ช้ำเหมือนกันเลยนะคะ มีเบาะ มีกระเป๋าจิงโจ้ให้นะคะ ครบเลย เดี๋ยวมาดูพื้นที่เก็บของด้านหลังกันนะคะ แล้วก็ดูในส่วนของอุปกรณ์กันด้วย ตรงนี้นะคะก็ฝากระโปรงท้ายแท้เดิมโรงงาน ไม่แตกไม่เปลี่ยนไม่ร้าวนะคะ เป็นฝาแท้เดิมเลยนะคะ ไม่มีการเคลมใดๆทั้งสิ้น หัวน็อตไม่มีขยับนะคะ ไม่มีการไข ไม่มีการงัดแงะ ตรงนี้นะคะที่เก็บของของเรานะคะ ก็จะเหลือประมาณนี้เลยนะคะ เพราะว่าด้านหลังเนี่ยจะเป็นตัว CNG นะคะ เปิดดูข้างในกันนะคะ นี่ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่เก็บชุดแม่แรงนะคะ ถุงเครื่องมือ แล้วก็ยางอะไหล่สำรองนะคะ รอยซีลทางมะพร้าวนะคะ ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ไม่มีการ ลอกไม่มีการซีดไม่มีอะไรทั้งนั้นนะคะ รถคันนี้เดิมแท้แน่นอน 100% นะคะพลอยใสการันตีให้พี่ๆเลยนะคะ ได้ไปคุ้มค่าไม่ผิดหวังแน่นอน ไม่มีปัญหาตามมาแน่นอนนะคะ ฟรีพรบภาษีนะคะ บริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะคะ บนท้องถนน 1 ปี แล้วก็ฟรีสปานะคะถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะทำให้หมดเลยนะคะ ไม่ต้องทำอะไรแล้ว สามารถขับออกจากเพชรยนต์ของเราไปได้เลย และสำหรับพนักงานบริษัทนะคะโค้ด salary หรือมีสลิปเงินเดือน อนุมัติไวนะคะ อนุมัติภายใน 2 ชั่วโมงเลยนะคะ สามารถรอรับรถกลับบ้านได้เลยสำหรับใครนะคะที่อยากจะมาดูรถแล้วจัดไฟแนนซ์ไปเลยนะคะ เครดิตดีเริ่มต้นที่ 0 บาทนะคะ ดาวเริ่มต้นที่ 0 บาทเหมือนเดิมนะคะ ไม่มีเครดิตไม่เป็นอะไรนะคะ เพราะว่ารายได้นะคะเป็น 2 เท่าของค่างวดเท่านี้ก็สามารถเช่าซื้อรถยนต์ได้แล้วนะคะ ฝากไว้ด้วยสำหรับคันนี้ 259,000 บาท ถ้าหากพ่อแม่พี่น้องท่านไหนสนใจ รีบติดต่อเข้ามาหาพลอยใสที่เบอร์ 081 156 4065 สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ